<laughs> ตามมาวัฟฟู เนี่ย <laughs> หนาจ๋า ข้าวสกปรกแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำ วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามฟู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  ฟูฟูฟู วับ จ๋า ไหน วะกระโดดอีก สวัสดีครับเร็วว้าย ว้ายสวัสดีครับสกปรกแล้ววันนี้สนามเปียกฝน <laughs> กัดอีกกัดอีกจ้ะ